เนื้อโจ๊กเดี๋ยวชิมดิ
เดี๋ยวผมชิมเองตรงนี้
เดี๋ยวนี้พอป้อนแล้วดราม่าไง อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้เราอยู่ที่อ่างทองเว้ยอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอ่างทองเราก็คิดว่าเฮ้ยอ่างทองมันจะมีร้านอิสลามเหรอวะแล้วพอเวลาหันมาเจอปุ๊บ ตัวปุ๋ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวปุ๋ยเว้ยเป็นโจ๊กนินจาเป็นร้านอิสลามแล้วก็ FC เราทักมาว่าอ่างทองมีร้านอิสลามจากบางโจ๊กเช้ามืดเลยอากาศโคตรดีเลยอ่างทอง โจ๊กนินจาสายพาณิชย์ ร้านเขาจะเป็นแบบโบราณโบราณหน่อยแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอ่างทองเลยนะเป็นหมุดหมายใหม่สำหรับคนที่จะมาดูที่ดูทางที่อ่างทองมีซื้อที่ไว้สัก100 ไร่มะมึงอ่ะโอ้ยที่จะมีป่ะไม่รู้วันนี้มีครบเขาโอ้ยเขามีหมดเลยเว้ยเฮ็ดโจ๊กไก่เด้งนี่อาหารเช้านะข้าวเนื้อแดงไก่ต้มข้าวเนื้อแดงกระเพาะปลายอดมะพร้าวข้าวเนื้ออบแล้วเขาก็เป็นคนอ่างทองดั้งเดิมเลยเดี๋ยวขออนุญาตอัสสลามุอะลัยกุมจ้า อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราสั่งไปกิน
ร้านเขาดูไอ้นี่เนี่ยนะวินเทจดีนะ
ร้านเขาดูวินเทจ เป็นวินเทจเว้ยแบบว่าเป็นไม้เก่าๆ
เออเดี๋ยว
อะไรแบบนี้อุ้ยดูน้ำซอสเขาสั่งเลยดีกว่าเฮ็ด
เออ
ว่าสั่งเลยดีกว่าปะหิวอ่ะ
เอาสั่งเลย
มึงหิวเฮ็ดน้ำลายมึงแตก อ้าวสั่งไว้แล้ว
ก็เตรียมเลย
โคตรเตรียมไอ้เหี้ย
อ๋อสั่งไว้แล้วออกมาแล้วนี่
อุ้ย มาครบเลยมาครบเลยอุ้ยมาครบเลย
นี่มาอีกมาอีก
เขา
อันนี้เป็นข้าวเนื้ออบ
โอ้ยข้าวเนื้ออบเว้ยเฮ็ด
อ๋อ
ข้าวเนื้ออบ อันนี้สูตรของทางร้านเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โจ๊กมันมี3อย่างมีทั้งหมดเลยมีทั้งไข่เยี่ยวม้าไข่แดงแล้วก็ไข่ลวกเลยท็อปปิ้งนี้ยีชอบแบบไหนก็ทักกันเลยจ้ะ กัดเอาเลยลูก
กินให้หมดนะ
แล้วก็ให้ไก่ปลา
ไม่กินไก่เฮ็ดลุงไม่กินไก่วะ
ชอบกินในน้ำ
ไอตัวที่ชอบกล้ากินในน้ำโอ้ยเนื้อโจ๊กเขาละเอียดเว้ยบิสมิลลาห์ อร่อยเขาบอกว่าให้เราไปงานสุเหร่าที่ชาวไว้เราก็ไม่คิดว่าระหว่างทางมันจะมีร้านอิสลามเหมือนกันเว้ยอุ้ยแต่เนื้อโจ๊กแม่งดีว่ะทำดีแล้วเลย เนื้อโจ๊กเดี๋ยวชิมดิอ่ะ
เดี๋ยวผมชิมเองตรงนี้
เดี๋ยวนี้พอป้อนแล้วดราม่าไง เฮ้ยดีว่ะ
บิสมิลลาห์
เฮ้ยแล้วข้าวมันไก่เขาอ่ะเหมือนหนังเขาจะเหลืองๆหน่อยเว้ยเดี๋ยวไปถามนิดนิดดีกว่าไปแป๊บนึงแป๊บนึงนะกินไปถามไป นี่ทำไมมันเหลืองๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาว่าเฮ้ยมีแมงวันอะไรเปล่าวะไม่ใช่ นี่จ๋าทำไมไก่มันหนังมันเหลืองๆอ่ะ
ไก่เนื้อค่ะ
ไก่เนื้อใช่ป่ะ
ไก่เนื้อใช่
แล้วอันนี้หนังมันแบบว่าแยกจากเนื้อมันเป็นสูตรพิเศษของนี้เลยเหรอเฮ้ยจริงๆนะเนี่ยเฮีย
ของไก่
อ๋อไก่ไม่อ๋อนี่บอกฉันก็ไม่รู้จ้ะมันเป็นสูตรของคนทำไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวขอชิมข้าว
อ๋อ นี่นึกว่ามีแมงวันว่า
นี่ตกกระจายเลยหันมาเฮ้ยมึงมีแมงวันเปล่าวะ แค่ตกกระจายไก่ว่าหนังไก่อ่ะมันจะต่างจากไก่ทั่วไปอ่ะบิสมิลลาห์
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมกินโจ๊กนี่ได้เลยนะไก่เด้งดีไก่เด้งไก่เด้ง
ไอเฮ็ดลองชิมกูอยากให้ชิมไก่มันจะแบบไอ้นี่เลยอ่ะเดี๋ยวสักใส่ช้อนให้ไก่มันจะแบบ
บิสมิลลาห์
อ่ะลองชิมไก่ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมให้ชิมตัวจิ้มเขานิดนึงเว้ย บิสมิลลาห์วิจารณ์ซิว่าน้ำจิ้มมันรสชาติแบบไหนน้ำจิ้มมันไม่ใช่อิสลามอ่ะน้ำจิ้มเหมือนกับรสชาติสากลอ่ะอิสลามเรามันจะหวานนำ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ารสชาติของมันเป็นไง
ๆไม่รสชาติของอิสลามเราอ่ะรสชาติจะติดหวานไง
ไม่ใช่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าสากลเป็นไง
สากลไม่รู้เหมือนกันไง
คุณไม่เคยกินไง
ตามที่เขารีวิวอ่ะมันจะแบบรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ติดหวานไง
เออได้
เนอะ
ผมชอบ
เฮ้ยข้าวเนื้อแดงเว้ย
เป็นไง
หอมเลยหอมตัวผมจิ้มอย่างละหน่อย
นี่ผมเห็นนะนี่ผมอันนี้นี่
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงดีกว่าอันนี้เป็นเนื้ออก เนื้ออกไม่ใส่น้ำจิ้มเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มสักอย่างเลยบิสมิลลาห์ ลองชิม
ใช่ไหม
รสชาติมันจะออกแนว original หน่อยๆอ่ะ original อันนี้กระเพาะปลายอดมะพร้าวเปิดถึงกี่โมงจ๊ะเนี่ย
ตี 5ถึง11 โมงเช้า
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงเย็นจะมีประมาณ4 โมงครึ่งถึง2 ทุ่ม
อ๋อเขาเปิดสองรอบ
ตี 5ถึง 11นั่นไงนั่นไงมึงติดเหนือแล้วเฮ็ดตี
นั่นไง
5ถึง11โมงมี2รอบแล้วก็4 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มอันนี้กระเพาะปลามาเป็นวงนี้เลย
อืม เฮ้ยเขาจัดจานอะไรดีน่ะน่ากินหมดเลยอ่ะ
ผมอยากจะพาเพื่อนมาเลยเพื่อนผมก็คือเนื้อทุบสินธรเนี่ยเนื้อทุบสินธรเนี่ยเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรสโลแกนของเขาก็คือนมทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินธรจริงๆอยากจะพาเพื่อนมาเที่ยวเลยนะอ่างทองเขาบอกว่าอ่างทองมีที่เที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยแล้วรถมึงอะโคตรสะอาดเลยดูนั่นน่ะโคตรสะอาดเลยนั่นน่ะใช้เมื่อวานนั่งขัดอยู่ป่ะ
คันอยู่
ใช้นี่ใช่ป่ะอะไรนะ
เออคานูบ้า
คาดูบ้าไม่ใช่คาดูบ้าเป็นส่วนผสมของเขาแต่ว่าจริงๆเขาชื่อว่าไฮดราซิลเป็นผลิตภัณฑ์ของ
ไฮด้า
Clean Square หาซื้อได้ใน Shopee เลยนะรถทุกคันที่ใช้มันจะเงาแวบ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 เลยพอเวลาคุณล้างรถเสร็จคุณก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปฉีด
เออขัดดีจริงๆเมื่อวานผมลอง
ขัดดีจริงๆก็ไปฉีดรถอะรถอะจะรักเลยคุณคนที่รักรถอะเหมาะมากเลยหากคุณรักรถอะคุณจะสะบัดว่าเฮ้ยนี่มัน
เออ
Clean Square นี่หว่าไอ้หวังใช้ยังเมื่อวานอะ
ดีดีใช้ดีใช้ดีใช้จริงใช้จริงเมื่อวานผมล้างรถ
จริงปะเนี่ย โม้ปะเนี่ย เหรอ
แล้วผมของเชฟล้างรถของทีสแควร์ที่เป็นแชมพูอ่ะแชมพูสีชมพูอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็ต่อด้วยไฮดราซิล
เหรอแล้วมึงใช้ครีมนว้ดต่อปะ
โอ ย สระผมได้เลย
โอเคแล้วก็แถวเนี้ยไม่รู้ว่าเขาการตัดสุนัตหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ
เนี่ยเขามีโรงพยาบาลเหรอ
มีโรงพยาบาลแต่ไม่รู้ว่ามันจะคลิปไร้เลือดหรือเปล่าผมว่าเลือดอาจจะสาดได้
เออ
แต่ถ้าอยากให้การตัดสุนัตหรือว่าการคลิปเนี่ยมัน happy ไม่ต้องมีพิธีรีตองแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวหรือว่ากังวลเกี่ยวกับแผลเนี่ยก็ลองไปปรึกษาที่อัสลาม Medical Clinic Center ได้ที่ลาดพร้าว 80 นะหลายจั๋วแหละตามเราไปหลายจั๋วแหละไอ้ตัวนี้ไม่กินไก่ไอ้ไม่กินอะไรนะไม่กินไก่ใช่ไหม
ไม่กินอะไรเลย
เลย
เอ้ยอันนี้มีช็อตด้วย
นี่ไข่ช็อตไข่ช็อตแล้วราคาไม่แรงเลยนะเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะจ๊ะ30
ไข่ช็อต ไข่ช็อต
บาทเอง
25ค่ะ ถ้าไม่ใส่ไข่ 25โจ๊กนะคะ
25
ถ้าอย่างเงี้ย10 บาท
อ๋อ
นี่10 บาท
นี่25ถ้าใส่ไข่30แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ไข่ลวกอย่างเงี้ยลูกละ5 บาท
ไข่ลวกเนี่ย
อ๋อนี่ลูกละ5 บาทอ๋อ
อ๋อ เฮ้ยคุณกระดกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องหยอกไหมหยอกหน่อย หยอกหน่อย
แล้วพร้อมกันเลยนะหมดเลยนะ
จะมีแม็กกี้ให้นะคะ
อ๋อนี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อันนั้นซีอิ๊วขาว
เอ้ยผมมั่ว
นี่แม็กกี้อยู่นี่
ใส่แม็กกี้
ก็ต้องไอ้นี่ป่าวะ
ไม่ต้องคนมา แดดซารานองไม่ได้ป่ะอย่างเงี้ยบาปป่ะ
บิสมิลลาห์ <laughs> อย่าเลย
อย่าเลยอ่ะ
อ่า
เชียส
อื้อหือ
คึกละคึกละ
เฮ้ยได้ว่ะ
เอ๊ะ โคตรคึกคักเอ๊ะ
เออ
โอเคแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิวคึกคักกูอยู่ไม่ติดไว้เฮ็ดแล้วเจอกันซารานองฮาลองชิวค่าย